สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลสำคัญคนหนึ่งในการเมืองโลกเลยนะครับ มาร์กาเร็ต แทตเชอร์ นายกหญิงคนแรกและก็คนเดียวของสหราชอาณาจักร ฉายานางสิงห์เหล็กนะครับ ครองอำนาจยาวนาน สิบเอ็ด ปี ชนะเลือกตั้งถึง สาม สมัยซ้อน เราจะมาลองเจาะลึกชีวิตแนวคิด แล้วก็ผลงานของเธอกันว่าทำไมถึงยังเป็นที่พูดถึง แล้วก็เอ่อถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ จากข้อมูลที่เราเตรียมมานะครับ
ใช่เลยค่ะ คือเธอเป็นบุคคลที่ อืม สร้างความเห็นต่างได้ชัดเจนมากจริง ๆ อย่างที่คนอังกฤษเขาเปรียบเปรยว่าเป็นมาไมอะค่ะ ก็คือมีทั้งคนที่รักมากๆ กับคนที่เกลียดไปเลย
อ๋อเหมือนทุเรียนบ้านเราว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือความเห็นแตกชัดเจนมากไม่มีตรงกลางเท่าไหร่
ครับผม จุดเริ่มต้นของเธอก็น่าสนใจนะครับ ไม่ได้มาจากเอ่อแวดวงชนชั้นนำทางการเมืองแบบดั้งเดิมเลย มาจากครอบครัวชนชั้นกลาง เรียนเก่งจนได้ทุนไปเรียนเคมีที่ออกซฟอร์ดด้วยนะ ไม่ใช่รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์
ใช่ค่ะ เรียนเคมีแต่ก็ฉายแววความเป็นผู้นำตั้งแต่ตอนเรียนนะคะ เป็นถึงประธานสมาคมคอนเซอร์เวทีฟในมหาวิทยาลัยเลย
แสดงว่ามีความสนใจการเมืองมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็มีข้อมูลว่าเธอมีความสงสัยเรื่องศาสนาตั้งแต่เด็กด้วยนะ ดูเป็นคนมีความคิดของตัวเองสูง
เส้นทางการเมืองจริง ๆ ก็ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เหมือนเคยโดนปฏิเสธงานแรก ๆ เพราะเขาบอกว่า เออดูเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไป
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วพอลงสมัครสสครั้งแรก อายุประมาณ ยี่สิบ กลางๆ เองก็ยังแพ้อยู่
อืม
ถึงแม้จะช่วยให้คะแนนพรรคในเขตนั้นดีขึ้นก็ตาม เขตนั้นเป็นเขตที่แพ้มาตลอดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เหมือนพักไปช่วงหนึ่งไปแต่งงานมีลูกแฝดแล้วค่อยกลับมาชนะเลือกตั้งได้ในที่สุด
แสดงว่ามีความมุ่งมั่นสูงมากนะคะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ใช่ครับ ทีนี้พอเข้ามาในการเมืองแล้ว สิ่งที่ทำให้เธอเป็นที่จดจำมาก ๆ ก็คือ แนวคิดที่เรียกว่า Thatcherism อันนี้เป็นยังไงครับ
Thatcherism เนี่ยแกนหลักเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจเสรีค่ะ ลดบทบาทรัฐลงเยอะมาก ลดภาษี โดยเฉพาะภาษีคนรายได้สูง เพราะเธอเชื่อว่ามันจะกระตุ้นให้คนอยากทำงานหนักขึ้น สร้างความมั่งคั่งมากขึ้น
อ๋อ แล้วก็มีเรื่องลดงบสวัสดิการด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เคยเป็นข่าวใหญ่คือตัดงบนมโรงเรียนฟรี
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์หนักมาก แล้วก็มีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจครั้งใหญ่เลย พวกสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นประปา ไฟฟ้าโทรศัพท์
แปรรูปให้เอกชนเข้ามาทำแทน
ถูกต้องค่ะ ด้วยความเชื่อว่าพอให้เอกชนทำมันจะเกิดการแข่งขัน แล้วก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น บริการดีขึ้น ราคาถูกลง อะไรทำนองนั้น
ฟังดูเป็นทฤษฎีที่ก็น่าสนใจนะครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ ผลกระทบมันเป็นยังไงบ้าง การแปรรูปนี่มันดีขึ้นจริงไหม
นี่แหละค่ะคือประเด็นที่ถกเถียงกันหนักมากคือ มันก็มีทั้งส่วนที่ดีขึ้นจริง ตามทฤษฎี แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เยอะมากว่า นโยบายเหล่านี้มันทอดทิ้งคนรายได้น้อยทำให้ความเหลื่อมล้ำสูงขึ้น
อืม
การแปรรูปบางอย่างก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหม่ๆ เช่น การเข้าถึงบริการสำหรับบางกลุ่ม หรือราคาที่อาจจะไม่ได้ถูกลงจริงเสมอไป ผลลัพธ์มันซับซ้อนกว่าทฤษฎีเยอะค่ะ
ครับผม แล้วท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ที่เหมือนจะพลิกสถานการณ์ให้เธอเลย คือสงครามหมู่เกาะฟอล์กแลนด์
ใช่ค่ะ สงครามฟอล์กแลนด์นี่เกิดตอนที่คะแนนนิยมของเธอกำลังตกต่ำพอดีเลยนะคะ เพราะปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละ
แต่พออังกฤษชนะสงครามเท่านั้นแหละ กระแสชาตินิยมมาเต็มเลย
อือฮึพุ่งพรวดเลยค่ะ ชัยชนะครั้งนั้นช่วยสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็พาเธอชนะการเลือกตั้งสมัยที่สองไปอย่างถล่มทลาย
แต่ก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ใช้สงครามเพื่อกลบปัญหาในประเทศ หรือเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่า
ก็มีค่ะ เป็นอีกประเด็นที่ยังถกเถียงกันอยู่ไม่จบ สะท้อนความเป็นผู้นำที่กล้าตัดสินใจ แต่ก็เอ่อพร้อมจะเผชิญหน้ากับความขัดแย้งมาก
ซึ่งเหมือนก็นำมาสู่เรื่องสไตล์ความเป็นผู้นำของเธอที่เขาเปรียบเทียบกันบ่อยๆว่า เหมือนป้ายบอกทางหรือ sign post
ๆ อ๋อ ใช่ค่ะ
คือมีทิศทางชัดเจน แน่วแน่ ไม่โอนอ่อนตามกระแสหรือตามโพลสำรวจต่าง
ใช่ค่ะ ตรงข้ามกับผู้นำแบบ weather vane หรือกังหันลมที่จะหมุนไปตามทิศทางลมหรือกระแสสังคม ความเป็นป้ายบอกทางของแทชเชอร์เนี่ย มันทำให้เธอดูเป็นคนเด็ดเดี่ยวมาก ผลักดันนโยบายที่อาจจะไม่เป็นที่นิยม แต่เธอเชื่อว่าถูกต้องต้องทำได้
แต่ในอีกมุมหนึ่งความไม่ยืดหยุ่น ไม่ประนีประนอมนี่แหละ ก็สร้างปัญหาให้เธอเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหลังๆ ของการดำรงตำแหน่ง ความเชื่อมั่นในแนวทางตัวเองสูงมาก บางทีก็ไม่ค่อยรับฟังความเห็นต่าง ไม่ค่อยทำงานเป็นทีมเท่าไหร่ ถูกมองเป็นเหมือนหมาป่าเดียวดายหรือ lone wolf ด้วยซ้ำ
น่าสนใจครับ แล้วในมิติทางสังคมล่ะครับ เธอดูมีมุมที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ คือถ้าดูผิวเผินอาจจะคิดว่าเป็น conservative จ๋า แต่จริง ๆ แล้วก็มีมุมที่ดูเอ่อเสรีนิยมเหมือนกัน อย่างเช่น เธอเคยโหวตสนับสนุนกฎหมายที่เกี่ยวกับการรักร่วมเพศ หรือการยุติการตั้งครรภ์ให้มันถูกกฎหมาย ซึ่งในยุคนั้นถือว่าก้าวหน้าพอสมควร
อ้าวเหรอครับ
แต่ในขณะเดียวกันเธอก็สนับสนุนโทษประหารชีวิต หรือการลงโทษทางร่างกายในโรงเรียน อันนี้ก็ดูอนุรักษ์นิยมมาก
ดูย้อนแย้งนิด ๆ นะครับ
ๆ ค่ะ แล้วเรื่องบทบาทสตรีถึงแม้จะเป็นนายกหญิงคนแรก แต่เธอก็ไม่ได้ถูกมองเป็นไอคอนของเฟมินิสต์เท่าไหร่
เพราะอะไรครับ
เพราะเธอเน้นเรื่องความสามารถส่วนบุคคลมาก ๆ ค่ะ แนวคิดแบบ meritocracy คือใครเก่งก็ได้ดีไป เธอมองว่าที่เธอทำได้ก็เพราะความสามารถของเธอเอง ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพ เพราะฉะนั้นคนอื่น ๆ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็ควรจะพึ่งพาความสามารถตัวเองเหมือนกัน ประมาณว่าฉันทำได้ทำไมเธอจะทำไม่ได้ล่ะ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ แล้วจุดสิ้นสุดทางการเมืองของเธอล่ะครับ มาจากอะไรเป็นหลัก
ปัจจัยสำคัญเลยคือจุดยืนที่แข็งกร้าวมาก ๆ ในการคัดค้านการรวมตัวกับประชาคมยุโรปหรือ อี ยู ในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อย ๆ จุดนี้มันสวนทางกับความคิดของสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟส่วนใหญ่ในตอนนั้น ที่มองเห็นประโยชน์ของการรวมยุโรปมากกว่า
แล้วก็มีเรื่องนโยบายภาษีด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย ใช่ค่ะ นโยบาย poll tax หรือภาษีชุมชนอัตราเดียวที่ทุกคนต้องจ่ายเท่ากันหมด ไม่ว่ารวยหรือจน
โอ้โห อันนี้น่าจะโดนต่อต้านเยอะ
เยอะมากค่ะ เกิดการประท้วงใหญ่โตรุนแรงไปทั่วประเทศเลย กลายเป็นจุดที่ทำให้ความนิยมเธอตกต่ำลงไปอีก แล้วก็สร้างความไม่พอใจอย่างหนักในพรรคตัวเอง
สุดท้ายก็เลยโดนกดดันจากในพรรคให้ลาออก
ถูกต้องค่ะ แรงกดดันจากภายในพรรคคอนเซอร์เวทีฟเองนี่แหละค่ะ ที่บีบให้เธอต้องลงจากตำแหน่งไป ปิดฉากยุคของนางสิงห์เหล็ก
สรุปแล้วมาร์กาเร็ต แทตเชอร์นี่ทิ้งมรดกไว้ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ทั้งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองครั้งใหญ่ของอังกฤษ แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความแตกแยกในสังคมที่ดูเหมือนจะยังส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นมรดกที่อืมมีหลายด้านมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจและอยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ ความเชื่อมั่นในแนวทางตัวเองอย่างสุดขั้วแบบไม่โอนอ่อนตามกระแส หรือความเป็นผู้นำสไตล์ป้ายบอกทางอย่างแทตเชอร์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นหรือเปล่าสำหรับผู้นำที่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ หรือว่าสุดท้ายแล้ว ความแข็งกร้าวไม่ยืดหยุ่นแบบนี้ มันกลับเป็นดาบสองคมที่สร้างความแตกแยกและความขัดแย้งในระยะยาวมากกว่าผลดีกันแน่คะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ